รักรีเทิร์นลุ้นขึ้นไหม เปิดใจปีเตอร์ร่วมเฟรมอดีตภรรยาและลูก รีเทิร์นหรือเปล่า แม้จะเลิกลากับอดีตภรรยาไปหลายปี แต่พระเอกหนุ่มหุ่นแซบอย่างปีเตอร์คอปดาเลนเดลก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อดูแลลูกชายทั้งสองคนเป็นอย่างดี ล่าสุดนะครับออกมาเปิดใจกับความรักในครั้งนี้ผ่านรายการ Z Story ของทางช่องอมรินทร์ HD นะครับพิธีกรนะครับมีการถามว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีรีเทิร์นกับอดีตศรีภรรยาจริงหรือไม่นะครับโดยในรายการนะครับมีการถามปีเตอร์คอปดาเลนเดลว่าตอนนี้ลูกๆของเราเนี่ยวางแผนไว้อย่างไรนะปีเตอร์เนี่ยก็ตอบว่าเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ยังไม่แยกกัน จะเจอโดยการนัดล่วงหน้า เพราะผมไม่ได้เจอทุกวันตอนนี้ช่วงโควิด ผมต้องทำงานเยอะ คนเยอะผมก็ต้องระวัง จะเว้นให้ได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์มันก็ยากหน่อยในช่วงโควิด เพราะมันมีงานแทรกเข้ามาเรื่อยๆ แต่เราก็วิดีโอคอลคุยกันตลอด และในรายการนะครับมีการถามสถานะหัวใจเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนุ่มปีเตอร์เนี่ยก็ตอบว่าโสดครับ ตั้งแต่แยกกันผมไม่ได้อยู่กับลูกทุกวัน สิ่งที่ทำได้คือต้องบิ้วตัวเองให้แข็งแรงตลอดนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นรายการถึง 2 รายการมี production house วันใดนะที่ผมไม่อยู่เขาก็จะได้มีอะไรทำต่อ แต่เขาจะทำมากทำน้อยก็ขึ้นอยู่แค่ไหนขึ้นอยู่กับเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทุ่มเทกับงานเนี่ยเราจะไม่มีเวลาเจอใคร และใครที่จะเจอกับผมตอนนี้ก็ต้องเข้าใจผมมากๆนะ เพราะว่าผมมีลูก2คน แล้วก็ต้องเป็นคนที่เข้ากับลูกได้ ตอนแรกยอมรับว่าปิดประตูเลย พยายามห่างทุกคน ตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลา 5-6 ปีแล้ว ถ้าใครเข้ามาตอนนี้ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่ผมก็ไม่ได้ดิ้นรนหา ในรายการยังมีการถามไปว่าทำงานเยอะขนาดนี้เนี่ยดูแลให้ตัวเองหุ่นแซบอย่างไรนะปีเตอร์บอกว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้ คนเรามันรู้อะไรก็จะทำได้เยอะขึ้น ซึ่งน้ำหนักผมเนี่ยจะขึ้นจะลงมันขึ้นอยู่กับความรู้ในการกินและการออกกำลังกาย ซึ่งผมก็พยายามจะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพื่อให้มีการกระตุ้นการเผาผลาญนั่นเองนะพูดง่ายๆว่าตอนนี้ก็ฟิตหุ่นนะเพื่อให้ดูดีอีกครั้งหนึ่งสรุปงานนี้ไม่มีรีเทิร์นแน่นอน และเจ้าตัวยังโสดอยู่ เพราะเจ้าตัวนะครับมุ่งมั่นกับงานที่ทำอยู่พร้อมกับฟิตหุ่นนะและบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาแล้ว แต่ต้องเข้าใจนะว่าตัวเองเนี่ยมีลูกแล้วและต้องเข้ากับลูกได้นั่นเอง และในอนาคตนะครับก็มารอดูกันว่าสาวคนไหนจะมัดใจหนุ่มปีเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง